สวัสดีครับ มีคำถามมาสำหรับบางคนที่ยังไม่เข้าใจ นะครับว่าไอ้ Suzuki Fronx รุ่นใหม่ที่มันเป็น Mild Hybrid เนี่ยมันเป็นยังไง บางคนก็ไม่เข้าใจว่ามัน Hybrid ปลอมหรืออะไรอย่าไปพูดในมุมนั้นเลยครับ วันนี้ผมจะเปรียบเทียบ เชิง ไม่กับอันอื่นอ่ะ เรามาดูนี่คือ Fronx รุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ปกตินะครับ ซึ่งเป็นรุ่น GL กับอันนี้เป็น GLX คือทั้ง GLX กับ GLX Plus เนี่ย จะเป็นไฮบริดนะครับ ความแตกต่างระหว่าง GL กับ GLX นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 เป็นเครื่องยนต์สันดาปธรรมดาปกติ ค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 17 กิโลลิตร นะครับ คือค่อนข้างจะทำได้ประหยัดดี และในขณะที่ตัว Mild Hybrid ทำได้ประมาณ 19 กิโลลิตร ก็คือมันจะช่วยขึ้นมาได้อีกประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ทำให้ ประหยัดค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ คือมันมีองค์ประกอบหลายอย่าง ซึ่งเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไม Mild Hybrid มันจึงช่วยให้มันประหยัดน้ำมันได้อีกประมาณสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์อะเราพูดค่าเฉลี่ยตรงนี้ก่อน ระหว่าง 17 กับ 19 นะครับ ก็คือ 1 มีตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนที่ทำงานร่วมกันพร้อมกับเครื่องยนต์ สำหรับ Mild Hybrid ของ Suzuki เนี่ยตัวเครื่องยนต์กับตัวมอเตอร์ขับเคลื่อนทำงานพร้อมกันนะครับ คือ 1 เพื่อช่วยลดภาระ ไม่ให้เครื่องยนต์ทำงานหนักจนเกินไป แล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ ในขณะที่ 2 ส่วนหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวช่วยเหลือได้ดีจริง ๆ เลยก็คือตัวเกียร์ automatic ของตัว Mild Hybrid ของ Fronx จะเป็น 6 speed นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราวิ่งทางยาวเนี่ยมีผล ทำให้ช่วยประหยัดน้ำมัน นะครับ ข้อดีคือ 1 Suzuki Fronx มีขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไปและมีน้ำหนักเบานะครับ จะเห็นว่า Suzuki Fronx เนี่ยจะมีขนาดที่ คล่องตัว เราสามารถที่จะ ใช้งานในเมืองได้คล่องนะครับ จอดก็สะดวกสำหรับบ้านไหนที่มีพื้นที่จอดรถในบ้านที่ค่อนข้างจำกัด นะครับ 2. คอเขามีขนาดที่กระทัดรัดและคล่องตัว สิ่งที่ซูซูกิได้เปรียบรถทุกยี่ห้อเลย เมื่อเทียบกันก็คือว่าจะมีน้ำหนักเบากว่า ในขณะที่รถกลุ่มนี้ยี่ห้ออื่นๆเนี่ย ค่าเฉลี่ยหนักอยู่ประมาณตัน 2 แรงม้ามีแค่ 90 ตัว เพราะฉะนั้น เมื่อเทียบอัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักแล้ว Suzuki Fronx ก็จะมีความได้เปรียบอยู่นิดหน่อย เพราะ Fronx หนักแค่ตันเดียว ในขณะที่มีแรงม้า100ตัว นะครับ ก็ค่าเฉลี่ยแล้วม้า 1 ตัวแบกภาระอยู่ประมาณ 10 กิโล ในขณะที่ถ้าเทียบเป็นรถยี่ห้ออื่นหนักตัน 2 มีแรงม้าประมาณ 90 ก็คูณกลับไปง่ายๆฮะว่าม้า 1 ตัวรับภาระอยู่ประมาณ 12-13 กิโลอยู่ประมาณนี้ อย่าไปเป๊ะ เพราะฉะนั้น ความได้เปรียบคือ Fronx จะมีสมรรถนะที่ วิ่งได้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่คนชอบว่า feeling การขับโอเคไหมแบบเนี้ย สั่งได้ดังใจนะครับคล่องตัวจอดง่าย หาที่จอดได้ง่ายบ้านบางคนที่ยังเป็น ที่จอดรถหน้าบ้านนะมีพื้นที่แค่4 เมตรก็จอดได้แล้วนะครับคุณปิดประตูรั้วหน้าบ้านได้แน่นอน นะครับเพราะฉะนั้น Fronx มันก็จะมีความคล่องตัวในระดับหนึ่ง สมรรถนะเมื่อเปรียบเทียบกับ คู่แข่งก็จะมีความได้เปรียบอยู่นิดหน่อยนะครับ
แล้วพี่โอคิดเห็นยังไงกับคนที่บอกว่าMild Hybrid เหมือน Grand Filano เลย
มันก็นั่นนะฮะเพราะคนไม่เข้าใจระบบไงคือคนไม่เข้าใจระบบว่า Mild Hybrid มันทำงานยังไงก็คืออย่างที่บอกว่า Grand Filano หลักการทำงานคล้ายๆ Suzuki Fronx เหมือนกันก็คือว่า คือเขาเอาไดชาร์จกับไดสตาร์ทมาทำงานพร้อมกัน ให้มันหมุนไปพร้อมกับเครื่องยนต์ Grand Filano ก็เหมือนกันฮะยามาฮ่า Grand Filano ก็คือว่า เวลา บิดคันเร่ง อันนี้พูดในมุมมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมยามาฮ่า
ใช่
Grand Filano เนี่ยทีนี้ความแตกต่างกันก็คือ Grand Filano เนี่ยมันก็มีเงื่อนไขด้วยนะครับ ผมเองก็ขี่ทั้งรถขี่ทั้งมอเตอร์ไซค์คือ Grand Filano มีเงื่อนไขว่าระบบไฮบริดของ Grand Filano จะเข้ามาช่วยก็ต่อเมื่อคุณบิดหมดปอกถ้าคุณแค่บิดนิดบิดหน่อยมันยังไม่เข้ามาช่วยสักเท่าไหร่คนก็ต้องใช้งานเป็นจะไม่เหมือนกับ Fronx ซึ่ง Fronx เนี่ย ทันทีที่เราขับเคลื่อนเราเริ่มออกตัวเนี่ยมอเตอร์ขับเคลื่อนจะเข้ามาช่วยทำงานทันทีเลยไม่ต้องรอแบบเหยียบคันเร่งจนสุดเหมือน Grand Filano มันคนละอย่างกัน
โอเค
สินค้ามันคนละราคานะฮะคุณซื้อของ 600,000 กับคุณซื้อของ 60,000 มันเทียบกัน ยาก
โอเคค่ะ
แต่ก็ดีที่เขาเข้าใจเปรียบว่า เปรียบแล้วเขาเข้าใจเพราะว่าในมอเตอร์ไซค์ด้วยกันตอนนี้คนที่ทำไฮบริดมียามาฮ่าคนเดียว Honda เอ่ย Suzuki เอ่ยไม่มีใครทำ ไฮบริดครับผม มีคำถามอื่นไหมฮะ คือใครที่ยังสงสัยสอบถามได้นะฮะเรายินดีตอบทุก ข้อข้องใจที่คนไม่เข้าใจว่า ไอ้ระบบไฮบริดแบบซูซูกิเนี่ยมันเป็นยังไงมันอะไรยังไง สอบถามได้นะฮะหรือมาสัมผัสที่โชว์รูมเราก็ได้เราก็ยินดีจะให้ คุณได้สัมผัสได้ทดลองขับ ได้ลองมาสัมผัสรถจริงแล้วคุณจะเข้าใจว่า มันดียังไงคือถ้าคุณคิดว่าแบบคุณกลัวระบบไฮบริดที่เต็มรูปแบบว่ามันแพง มันซ่อมบำรุงสูง อะไรอย่างเงี้ยแบตเตอรี่ลูกละเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ย ก็ ลองมาดูซูซูกิได้ครับซูซูกิแบตเตอรี่ลูกราคาหลักหมื่นไม่กี่หมื่น แต่ว่าถ้าเป็น ไฮบริดแบบสลับเหมือนทั่วไปที่เขาใช้กันอยู่ลูกเป็นแสนนะครับ
อ่าฮะแล้วบางคนบอกว่าก็แค่ Mild Hybrid เองถ้าแบบเป็น Full Hybrid โอเคว่ากันไปอย่างอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ข้อดีอะค่ะ ถ้าเทียบกับ
การ
Full Hybrid
อย่างน้อยการบำรุงดูแลรักษาต่ำกว่านะครับแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลกับมันมากแล้วอีกอย่างพอเป็นแบรนด์ซูซูกิด้วยซึ่งรถมันไม่ค่อยเสียมันมีความทนทานสูงคือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะได้รถที่มีความ ไว้เนื้อเชื่อใจได้สูงไม่ต้องไปบำรุงดูแลรักษามันมาก มันก็เป็นทางออกทางหนึ่งสำหรับคนที่ สบายใจกว่าการที่จะ หนีจากรถไฟฟ้ามาเป็นไฮบริด แล้วพอเป็นไฮบริดเองก็ยังไม่มั่นใจว่า ในอนาคตจะต้องโดนค่าซ่อมหรืออะไรสักมากมายสักแค่ไหน ก็อันนี้ก็เป็นทางออกทางหนึ่งซึ่งสบายใจกว่านะครับคุณไม่เอาไฮบริดคุณจะเลือกเป็นน้ำมันล้วนเราก็มีตอบสนองนะครับคืออย่างน้อยถ้าคุณรู้สึกว่าแบบอยากจะได้รถ อย่าไปคิดเรื่องไฮบริดหรือไม่ไฮบริดเลยครับคุณอยากจะได้รถเครื่อง 1,500 ซีซี ที่ ยกสูงหนีน้ำสักหน่อยขี่ไปไหนสบายใจ เรื่องความทนทานเรื่องการซ่อมบำรุงดูแลรักษาอะไรไม่แพงไม่จุกจิก ลองดูครับเปิดใจดูหน่อยแล้วถ้าคุณรับ ข้อมูลได้เราค่อยมา ว่ากันว่ามันถูกใจคุณไหม ครับผม